กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน อยู่กับผมซีโร่ทูอีกแล้วสินะฮะก็ห่างหายกับการทำคลิปลงเป็นเวลาแสนนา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 นชิบหายเลยมึงจะเลิกทำ YouTube หรือเปล่าแพ่ก็มีคนทักเข้ามาอยู่นะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับอืมก็ขอบคุณจริงๆนะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์หกดาวนะครับอืมเฮียสมองสมองลืมหมดแล้วไม่ค่อยได้เข้ามาเกมนี้นานเท่าไหร่นะนี่ก็จะเป็น ไอ ดี หลักผมนะครับก็จะสุดๆสักหน่อยนะครับอืม ก็ผมก็เคยอธิบายสกง skill โกลดีโรเจอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามี skill อะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไปตรงนี้ ขึ้นคลิปไปตรงนี้ อ่านี่นะครับก็ไปหาดูนะครับปกคลิปแบบนี้ชื่อคลิปแบบนี้นะไปหาดูให้ผมหน่อยนะครับผมไม่อยากอธิบายหลายรอบมันจะเสียเวลาการ โชว์ skill ฝีไม้ลายมือของผมอะครับว่าผมโหดเท่าไหร่อะครับผมก็ใกล้จะขึ้น rank เอส เอส ขั้นสองแล้วนะครับขนาดไม่ได้เล่นนะครับเนี่ยก็ โหดอยู่แล้วครับเล่นแป๊บเดียวก็ rank เอส เอส จะขึ้น rank เอส เอส ขั้นสองครับขนาดไม่ค่อยได้จับนะ ก็ด่านแรกของเราในวันนี้ก็ อาราบัสตานะครับอืมโอ้โห ตึงนะตึงตึงอยู่นะเพราะว่า โอ้โหทีมกูแบบขี้โกงเกินเอาโรเจอร์มาเยอะอะแต่ผมเป็นตัวโยนนะครับสำหรับผมแล้วการรีวิวตัวละครหรืออะไรก็ช่างผมจะชอบเอาตัวไก่มาเป็นตัวสำรองครับถ้าผมเอาตัวเทพมาเป็นตัวสำรองเหรอ ทีมเขาอะแพ้ตลอดอะครับผมเลยไม่อยากรังแกเขาครับถ้าผมไม่เล่นถ้าผม stream นะผมจะเล่นให้ดูครับมีตัวสำรองมันโหดอะ ทีมผมอะ ผมบอกเลยผมนี่แบบตัว top ระดับประเทศอะครับถ้าไม่ติดโควิดนะผมได้แข่ง ทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยอืมถ้าเขาจัดการแข่งทัวร์นาเมนต์นะ ไอ้เหี้ยพูดมากชิบหายเลยไม่ได้อัดคลิปนานนี่ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับทุกคน ก็ <laughs> เหตุผลที่ไม่อัดคลิปผมก็ไม่อยากค่อยบอกนะครับถ้าใครขอมาผมก็อยากบอกอยู่นะครับ <laughs> ถ้ามีคนขอละเนาะ พลาดไปหนึ่งทีนะครับ โรเจอร์ครับฟันไม่ถูกนะครับมึงอย่าคิดจะไปห้าวนะครับเอาโดนเฉยทุกคนเห็นไหมมันไม่โดนนะ กูว่ามันปล่อยมาอีกแน่ โอ้ย ถ้าเราฟัน skill หนึ่งโดนเราจะขี้โกงนะครับ แบบนี้อะครับเราจะแบบ stat เพิ่มขึ้น อุ้ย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 กูรำคาญมึงชิบหายเลยเพื่อนอ่ากูฟันไม่ได้ละ ทำไมกูต้องโดนลุม มึงไปดุมคนอื่นสิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงลุมกูเกิน มึงเห็นชื่อกูใช่ไหม ชื่อกูมันโหดใช่ไหม ชื่อกูมันโหดใช่ไหมบอกมาดีๆเลยเราต้องฟัน skill หนึ่งให้โดด มึงจะลุมทำไมวะไอ้เวรนี่ หงุดหงิดนะ โดนลุมซ้ายขวาแล้วแม่งเป็นตัวยิงระยะไกลทั้งสองตัวเนี่ยตะกี้โอ้โหก็วันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับก็แค่วอร์มมือครับบางนี้ก็ยังตาแรกก็ถ้าแพ้ก็ขออภัยด้วยครับมันเป็นแค่วอร์มมือเฉยอะครับอืม ทีมกูเล่นเป็นไหมเนี่ย โอ้โห เลนกลางเลนกลางอะตรงกลางอะโดนยึดแล้ว มึงปาดมาดิมึงกล้าปาดหรือเปล่าอ่าเดือดเดือด อลูปีเฮาอุ๊ยอุ๊ยมัน perfect dodge ได้ว่ะทุกคนกูชิบหายแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูชิบหายจริง กูชิบหายจริงแล้วโอ้ย เราต้องเล่นมีสตินะครับอย่าบวกมั่วนะครับแรงสูงมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูแรงสูงๆอ่ะเขาไม่บวกกันมั่วๆหรอก สงสัยไอ้นี่เพิ่งเพิ่งเข้ามาแรงสูงๆแบบนี้ครับดูมันเดินมาหาผมแบบ เหมือนมึงจะชู้โรเจอร์ได้อ่ะเนาะถ้าที่มึงไม่มีโรเจอร์กูเข้านานแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าเราเล่นตัวละครแบบสายกำปั้นเราต้องรอ skill นะครับไม่ใช่ว่าห้าวอย่างเดียวเห็นไหมถ้าเรารอ skill อ่ะอืมถ้าเราเราเราโหดก็เราอย่าห้าวนะครับมึงไม่มายึดสักทีเดี๋ยวกูขอยึดก่อนละกันไอ้เวรนี่ ขอยึดธงหน่อยขอยึดธงหน่อยแล้ว กันขอยึดธงหน่อยแล้วกัน แตก อือหือมันเปิดทีหลังด้วย โรเจอร์ครับตอนเรา เขาเรียกว่าอะไรนะตอนเรากด skill สองนะครับถ้าเรากดทีหลังโรเจอร์ฝ่ายตรงข้ามนะครับ โรเจอร์ฝ่ายตรงข้ามจะโกงกว่าเรานะครับทุกคนขอขอความกรุณากันธงให้กูด้วย อีกสิบวิเองทุกคนกันตรงกลางอ่ะเออสวยชนะแล้ว ชนะแล้ว ปาดไปทะลุฟ้าปัตภีอ๋อก็มีผมอยู่ในทีมนะครับเห็นไหมครับขนาดไม่มีตัวสำรองเทพๆนะครับเอาตัวสำรองไก่ๆมาก็เกม bug เกม bug อะครับทุกคนที่จริงผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคนเวลาเล่นจบเกมก็กรุณาไลค์ทำภารกิจให้ผมให้เออให้คนอื่นด้วยนะครับผมก็ได้อยู่อันดับที่สองนะครับ <laughs> ที่จริงผมก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี ครับเกมมันบั๊กครับคะแนนผมได้ หกพัน นะครับที่จริงนะเลขหกนะไม่ใช่เลขสี่นะอืม ก็ตายที่สองเจอกันโอ้โห ผมก็ได้ขึ้น เอส เอส ขั้นสองแล้วนะครับถ้าเกมต่อไปมันตึงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเป็นเกือบเดือนอะผมไม่ได้เข้าเกมนี้เป็นเดือนนะครับอืม ก็ไม่ได้เข้าเป็นเดือนเข้ามาทีก็มีตู้โรเจอร์เข้ามาให้สุ่มผมก็ลืมอัดคลิปแล้วก็สุ่มไปเลยไม่มีคลิปให้ทุกคนดูนะครับเจอกันเกมที่สอง ไปโอ้โหตาที่สองก็อยู่ด่านอาราบัสตาอีกแล้วงั้นเหรอ หรือ โอ้โห ไม่ไหวนะเกมเอาแต่ด่านเดิมๆไหมผมแล้วมันก็น่าเบื่อนะ ด่านมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมึงเลือกแต่ด่านอาราบัสตาผมอยากเล่นด่าน ชาบอดี้อ่ะผมโคตรเกลียดแต่ผมก็โคตรชอบในระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันเล่นกวนตีนดีสำหรับตอนผมเล่นสายวิ่งนะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คลิปนี้น่าจะได้ลงก่อนนะครับผมอัดไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเป็นเกม One Piece นะครับเกม One Piece ใหม่ซะด้วยอย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับเกมนั้นน่าจะลงทีหลังเกมนี้นะครับแต่เกมนี้น่าจะลงประมาณหกโมงสี่โมงสี่โมงห้าโมงหกโมงประมาณนี้เกมนั้นน่าจะลงประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะคลิปนี้จบแล้วมันก็จะมีอันสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาท้ายคลิปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละครับกดเข้าไปดูให้ผมหน่อยครับเกมนั้นคือเกม One Piece ที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ แบบ เกินไป นี่ เราพยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนเหมือนเดิมนะครับเพื่อใช้ไม่โดนมึงอย่าฟ้าบวกนะครับกูบอกไว้ก่อนเลยนี่เพราะว่าเราเราจะได้ไอ้ stat เพิ่มค่า stat damage ขึ้นสองขีดมันจะแรงมากๆนะครับเห็นไหมโคตรแรงอะครับทุกคน อ่าฮะ โดดไปแล้วสินะ ก็บอกแล้วตาแรกมันแค่วอร์มมือไอ้น้อง อย่าให้พี่เอาจริง เฮ้อ มันมามันมา โอ้ย หญิงมึงไม่ ทำไมคนเล่นอูซบมันมีแต่คนโหดโหดทั้งนั้นเลยวะ โอ้ยโดนช่วย แตกนาแตกนา อ่ะอูซบมันไม่ยิงกูว่ะทุกคน เอา เอาโดนอะไร เอามันมันติด stun อยู่ครับทุกคน เกม bug นะครับ เอ้ามันติด stun แต่กูโดนฆ่าได้ไงอ่ะโอ้อันนี้เกม bug ครับทุกคน โอ้โหทุกคนเห็นนะครับว่ามันติด stun จริงๆมันเสียค่ากูได้นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเห็นไหมทีมกูเสียเปรียบเลยคราวนี้แล้วมึงเป็นสายวิ่งบิ๊กมัมมึงจะไปยืนเก็บเกตทำไมโอ้โหมันเก็บช้า โอ้โหทีมผมมันฉลาดครับ โอ้โหฟ้าร้องฟ้าร้องชิบหายละฟ้าร้อง มึงปาดเนี่ย หืม กูกด skill สองไม่ทัน อ่อนแฮะมึงดูบิ๊กมัมกูดิกูว่าออกแล้วแหละ ธรรมดาเนาะสามต่อสี่แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกอืม กูก็โยนด้วยไงกูไม่ได้เอาตัวสำรองดีๆมากูเอาตัวสำรองมาก็เฮ้ย มึงเก็บเกรดเต็มตั้งนานแล้วมึงไม่ไปไหนอ่ะนี่มึงบิ๊กมัมมึงรอลาดเพื่อนใช่ไหมเนี่ย เออ หนึ่งสองสาม เอ้ยมาดีมาดีมึงฟันใครมึงฟันใครเก็บเกรดใช่ไหม ขอขอธงตรงกลางได้ไหม ลูฟี่ไปเปิดให้กูหน่อยกูขอร้องอ่ะ อย่าให้มันฟัน โอ้ยสวยสวยอยู่ โอ้ยมันติดอมตะติดอมตะตอนบั๊กด้วยโอ้โหโอ้โหชิบหายเลยแพ้แพ้อย่างเงี้ยแพ้ แพ้โอ้โห เอ้ย ธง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  กูขอร้องอะธงโอ้แพ้ตรงนั้นแม่ง โอ้ กูหัวร้อนมาหงุดหงิดมา หงุดหงิดมาทุกคนโอ้โหแม่งแบบบิ๊กมัมมันเล่นเป็นไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะอ่ะกดไลค์ให้ซันจิอ่ะ ว่าจะกดไลค์ให้ตัวละครที่คนเล่นคิดนะเกมต่อไปก็จะเป็นเกมสุดท้ายของเรานะครับ ผมก็ไม่ต้องดูโอ้โหตก แรงตกอะครับน้องๆตาต่อไปน่าจะไม่ตึงนะครับผมตกมาอยู่แรง เอส เอส ขั้นหนึ่งแล้ว มันจะมีแรง เอส เอส ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ไปนะครับจนกว่าแล้วแต่ เพราะว่าบางคนก็เก็บแต้มเป็นหมื่นไงเจอกันเกมที่สามนะครับเราจะได้ด่านเดิมหรือเปล่าอ่าด่านที่สามเราไม่ได้ด่านเดิมนะครับเราอยู่ในด่านของเรือของใครวะไอ้มันใช้กันไกลอะกูลืมชื่ออีกแล้ว ช่างมันเถอะ เราก็ได้ด่านใหม่นะครับด่านที่สามเป็นด่านที่เราโชว์ฝีมือนะครับเพราะว่าแรง เอส เอส ขั้นสองมันตึงอยู่แล้วตอนนี้เราอยู่แรง เอส เอส ขั้นหนึ่งจะไปขึ้นขั้นสองก็ธรรมดานะมันก็ไม่ตึง เกมมันมีแพ้มีชนะทุกคนอืม เราจะชนะตลอดก็ไม่ได้เกมอ่ะ ผมจะมาล้างแค้นนะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามไม่แตกเราเล่นที่ safe ที่สุด สำหรับผมเล่นแบบเก็บ rank เอาจริงเอาจังนะผมก็คุ้นชินกับมือแล้วนะ เพราะว่าผมก็ได้เล่นมาเป็นสองตาแล้วไงวันนี้ ก็นะ มีคิดอยู่ตรงนั้นสินะปาดคิดไปหนึ่งที มีคนมาเสือกอีกแล้ว ไม่ไม่เขาไม่ได้มาเสือก อะไรอะไรโรเจอร์อะไรตรงนั้นน่ะกูเห็นนะโรเจอร์ นั่นนั่นกูหนีดีกว่า โดนลุมผมผมน่าจะไม่ไหว อ่าบิ๊กมัมมาช่วยเอ้าบิ๊กมัมบิ๊กมัมมันเป็นทีมเขาหรือทีมกูเนี่ย อีบิ๊กมัมมึงเป็นทีมเขาสินะกูไม่ได้ดู map เฉยๆแหละ มึงเป็นทีมเขาสินะ อ่าโดนช็อตกูตายกูโดนลุมกูแตกกูแตกที่ไหนล่ะไอเวน กูไม่ยอมแตกง่ายๆหรอกนะ ไอสัตว์มึงจะมาล้าทำไมเก็บเทพแล้วตะกี้ ฝนตกอีกแล้วกูเบิงทรงแล้วเนี่ย แมงฝาห้องค่ำๆมา เฮ้อเลือดกู โอ้โหโซโลเลสก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยมันปรับขึ้นมาใหม่นะครับโซโลเลส ปาดหายสอง โอ้โห แตกไปซะ มันทำไมบูทมาติดพอดีเลยฮึ ฮึฮึ กูบอกเลยตอนนี้บูทกูติดเนี่ยกูปาดหายหมดเลยนะกูปาดหายหมดเอ้าไม่แตกเอารูนอะไรมารูนเกาะรูนเลือด อุ๊ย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 กูถ้าดูกูโดนแช่แข็งกูตายแน่ อะไรอะไรมึงจะมาแช่แข็งใคร มึงคิดด้วยให้กูเป็น pro player ระดับโลกได้เวน อะไรอะไรเออหนีหนี บิ๊กมัมอ่าจะช็อตกูงั้นเหรอเอ้าทำไมกู perfect dodge ไม่ได้ เอ้ย อะไรครับนั่น perfect dodge ไม่ได้มันคือ อะไรอ้อกูโดนช็อตอีกละ กูโดนช็อตบ่อยเกินเลยอีบิ๊กมัม ไอ้เหี้ย ไม่เราจะไม่แพ้ตาสุดท้ายนะ ตาสุดท้ายกูขอร้องอะชนะเถอะชนะเถอะเพื่อนมันดูดละมันดูดละ มันดูดแล้วโอ้โหโดนดูด กูแตกเหลืออีกสามสิบวิกูเสียตาย อ๋อหแพ้แล้วเกมเนี้ยมึงเชื่อกูไหม แพ้แล้วแพ้แล้ว ก็ต้องขอโทษเพราะว่าไม่ได้เอาตัวสำรองเทพมามามาตามกูมาอันอะไรนะ แครอทแครอทตามกูมาแครอทสวยสวยเดี๋ยวกูเปิดให้ เดี๋ยวกูเปิดทางให้ โอ้กูแพ้อีกแล้วทุกคนโอ้โหเศร้าเกิน เกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะเนาะ อะไรน้องชาลอตอีกน้องแครอทดีกว่าชาลอตเล่นโตโกงแต่ก็แพ้นี่มันหมายความว่าอะไรที่จริงมันจะไม่แพ้หรอกครับถ้าผมเอาตัวสำรองที่มันดีๆนะโอ้ฟ้าแม่งร้องแม่งพูดเป็นใจเลยเกินสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye เจอกันคลิปใหม่นะครับขอได้นะครับอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรไปละ